สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ทุกคนเนาะวันนี้มาพบกับช่องพ่อน้องเจนดี้คือเก่าพี่น้อง วันนี้พามา สางไม้ไผ่พี่น้องเนาะ สางไม้ไผ่เพื่อว่าจะเอาไปเฮ็ด แค่เนาะ เฮ็ดแค่บ้านเขาเอิ้นกะเสลี่ยง เนาะ เสลี่ยงหรือว่าแค่ภาษาไทยเอิ้นแค่ มาสางเอาเนาะ มันบ่มีไม้พี่น้อง ไม้เพิ่นก็หรือว่า เอาไม้เส้นกับเส้นละ100ปลาย เนาะ100 200มาสางไปขอเพิ่นเรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องบ่แม่นไม้ตัวเองดอก ขอเพิ่นได้3ลำอยู่นี่เนาะก็สิสางเอา สางเอาก็ก่อนไปชมก็อย่าลืมพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อว่าจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่พ่อน้องเจดีได้อัปเดตลงไปพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้อง สางเอาเมื่อกี้ได้ลำเดียวทำนี่แหละพี่น้อง คือหกขนาดเนาะ เพิ่งมาฮอด ก็ฝากนะพี่น้อง ฝากติดตามชมเนาะ ว่ามันสิเป็นแนวใด วันนี้ก็สิได้เกียนไม้นี่แหละเนาะ เกียนไม้แล้วก็ใส่เสาอีก ใส่เสาเพิ่ม เดี๋ยวเอาให้เบิ่งก่อน นี่พี่น้อง ไม้นี่คือสิพอเนาะ หลายลำเลยเนาะ ตัวนี้ อันนี้มัน อันนี้ ตัวกาดมันเนาะ ตัวกาดไอ้ปูไอ้พากเนาะพี่น้อง บ่ได้ใช้แป้นเนาะพี่น้อง ไม้ไผ่ทั้งนั้นเนาะ โอ้ สุดยอดเลย หนัก ตัวนี้ได้สางเอา เห็นไม้มันแก่คักก็เลยสางเอาเนาะ ลงทุนสางเลยพี่น้องเอ้ย เพื่อสิแล้วเนาะนี่ ผู้เดียวคือเก่าพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นา กับฝากนำเนาะ ฝากกดกระดิ่ง กดติดตามเนาะพี่น้อง มาเฝ้างัวเลี้ยงงัวแล้วมันบ่มีหม่องนั่งเนาะ เถียงของเฮาก็มันฮ้างเนาะพี่น้อง <laughs> เลยอยู่ฮ่มมะขามนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ฝากติดตามชมนำพี่น้อง ว่าสิอัปเดตให้เบิ่งเนาะ ต้องเซาะตามันออกเนาะ เพื่อว่าจะได้วางง่ายเนาะ ก็บ่ได้ละเอียดปานใดดอกพี่น้อง เซาะออกเพราะว่ามันบ่อันนี้แฮงเนาะ เพื่อให้มันดูดีจักหน่อยว่า นี่พี่น้อง กำลังเนาะ เดี๋ยวไปหาตัดไม้พากก่อนบัดนี้ มาสับพากใส่เนาะ กะไม้ขี้ร้ายพี่น้อง ไม้ไผ่เนาะ มันขดจักหน่อย แต่ว่าคานลุ่มมันนี่โอเคอยู่ ใส่ไว้พอนั่งเย็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาไฮ่มานาก็ดี ได้นั่งได้นอนเย็นเนาะ กำลังสับพากใส่พี่น้อง ตาแมวเราสับพากใส่เตียงเนาะ หรือว่าแคร่นอนเย็นอยู่นา นี่แหละ สร้างน่ะมันยากนะ พังน่ะมันง่ายพี่น้องเอ้ย โตเก่าพังไปแล้วเนาะ มันถืกฝน ใส่นี่ นี่แล้วก็เอาพากมาวางเลย ยังพี่น้อง ยัง นี่แหละพี่น้อง พามาเบิ่งแคร่เนาะ แคร่หรือว่าตะเหลี่ยงเนาะ พอมาไฮ่มานาพอได้นั่งเย็นพี่น้อง นี่ละ เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ มาแล้วพอได้นั่งพอได้นอนเล่น ว่าอยู่ฮ่มขามนี่แหละพี่น้อง ฮ่มขาม ฮ่มขามเนาะ อยู่ฮ่มขาม อยู่ไฮ่อยู่นา มาเลี้ยงวัวเลี้ยงอันนั้นกับ พอได้นอนเล่นว่า มันเถียงนากะเป็นห้างเฟืองหรือว่าห้างฟางอะ บรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะ กะอุณหภูมิก็ประมาณ 20 ปลายๆ พี่น้อง ลมหนาวพัดมาอีกเลยเนาะ โอ้นะ ลมหนาวลมเย็นพัดมาอีกแล้วเนาะพี่น้อง ใกล้จะออกพรรษมพรรษาแล้วแหละพี่น้อง บรรยากาศใกล้ตะวันจะขึ้นสู่ขอบฟ้านะ เป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง แคร่ของเฮากะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ กะก่อนอื่นกะฝากนำพี่น้อง ฝาก FC คนใหม่คนเก่าก็ดีเนาะ สำหรับที่คนกดติดตามแล้วก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเนาะพี่น้อง เพื่อว่าจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่พ่อน้องแชนดี้ได้อัปเดตลงไปเนาะพี่น้อง กะพี่น้อง การเฮ็ดแคร่นี่ก็หลายมื้อเติบพี่น้อง เพื่อมันสิแล้วเนาะ ก็ ไม้ไผ่เนาะพี่น้อง บ่ได้ซื้อเนาะ มีแต่ไปหาเอานำกอไผ่กอนั่นเนาะพี่น้องเนาะ ใช้แบบเศรษฐกิจพอเพียงการเฮ็ดแคร่เนาะ <laughs> หรือว่าภาษาลาวก็เอิ้นหยัง เอิ้นตะเหลี่ยงเนาะ ภาษาไทยว่าแคร่ แคร่นั่งเย็นเนาะพี่น้อง <coughs> ก็ไปแล้วพี่น้อง ก็ก่อนอื่นก็ฝากนำคือเว้าหั่นแหละพี่น้อง ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี